เจริญพร ท่านสาธุชน ผู้สนใจ ใฝ่ธรรม ทุกท่าน ในสมัยพุทธกาล ผู้ที่ ได้รับการยกย่องนะ ว่าเป็นผู้เลิศ ในด้านของการถวายทานนะ ก็คือท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนะ ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยเป็นคนใจบุญนะชอบยินดีในการให้ทานนะ เรียกว่าเป็นอุปนิสัยติดตัวมาตั้งแต่เด็กๆเลยทีเดียวนะ พอโตขึ้นนะเป็นเศรษฐีเป็นพ่อค้านะ ด้วยความที่ตัวเองเป็นคนให้ทานนะ เป็นคนใจบุญก็จะมีความกว้างขวางมากนะเพื่อนฝูง คนเคารพนับหน้าถือตามากทีเดียวนะ เมื่อถึงโอกาสได้มีโอกาสได้ฟังธรรม ต่อหน้าพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ จึงเกิดดวงตาเห็นธรรมนะ บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันขึ้นมานะ ยิ่งบรรลุธรรมแล้วมีศรัทธามั่นคงต่อพระรัตนตรัยเนี่ย นะเป็นผู้มีศีลโดยสมบูรณ์เนี่ย ท่านก็ยิ่งยินดีในการสละออกเลยยินดีในการให้ทานนะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะ อริยบุคคลนะ คำว่าอริยะก็คือผู้ที่ห่างไกลจากกิเลสนั่นเองนะ ห่างไกลจากความโลภห่างไกลจากความโกรธ ห่างไกลจากความหลงเนี่ยนะ อริยบุคคลทุกท่านนะล้วนเป็นผู้ที่มือเนี่ยชุ่มด้วยการให้คือยินดีในการให้การสละออกทั้งสิ้นทีเดียวนะ ซึ่งจะต่างจากวิถีของชาวโลกเรา นะชาวโลกเราเนี่ยนะ ก็จะสะสมทรัพย์เป็นเครื่องปลื้มใจต่างๆนะ หาเงินหาทองสะสมทรัพย์สมบัติต่างๆนะ บ้านรถที่ดินต่างๆนะ ยิ่งมีมากก็รู้สึกว่ามันปลื้มใจมากเลยมันสะสมเข้าตัวนะ แต่เราไม่รู้ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่สะสมเข้ามาจากผลของการกระทำของเรานะ มันก็คือสิ่งที่เรียกว่ามลทิน คือความตนีนั่นเองนะ มันจะเกิดความตนีเกิดความหวงแหนนะ เกิดความโลภอยากได้ไม่มีที่สิ้นสุดนะ พอไม่ได้ดั่งใจก็เกิดความโกรธเกิดความหลงขึ้นมาเนี่ยนะ ก็เรียกว่ายิ่งเราสะสม นะแทนที่เราจะได้ทรัพย์เป็นเครื่องปลื้มใจนะ เรากลับเพิ่มความหนักให้แก่ตัวเองก็คือมลทิน เครื่องเศร้าหมองต่างๆนั่นเองนะ สิ่งเหล่านี้มันจะดึงเราให้เป็นวิถีของตกต่ำ จมสู่อบายภูมินั่นเองนะ ผู้ที่มีความตนีเนี่ยจะไม่สามารถลอยขึ้นบังเกิดในสุคติภูมิได้เลยนะ เพราะฉะนั้นพระอริยบุคคลที่ตื่นแล้วเนี่ยนะท่านเห็นแล้วท่านรู้แล้ววิถีที่ถูกต้องนะ ท่านจึงไม่ได้ ยินดีในการสะสมเข้าตัวแต่ท่านกลับยินดีในการสละออก คือการให้ทานการสละออกนั่นเองนะ เพราะว่าเวลาที่เราสละออกไปนะมันเหมือนสิ่งของหรือสิ่งต่างๆเราสละออกไป แต่สิ่งที่มันออกไปจริงๆก็คือมลทินของเรานั่นเองนะความตนีความโลภ ความโกรธความหลงต่างๆมันเป็นการสละออกไปนั่นเอง เมื่อสิ่งเหล่านี้มลทินต่างๆมันหลุดออกไปนะ กิเลสในใจเราเบาบางลงเนี่ยมันจะเป็นวิธีที่ลอยขึ้นสูงโดยธรรมชาติเลยนะตัวเบานะ จนสามารถพ้นออกไปจากสังสารวัฏได้นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นเป็นธรรมดาของอริยบุคคลทั้งหลายทั้งปวงเป็นมือชุ่มด้วยการให้การสละออกอย่างเดียวนะ แต่ว่าท่านอนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีเนี่ย ถูกได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เลิศในด้านการให้ทานเลยทีเดียวนะ เนื่องจากว่าท่าน สร้างบารมีมาตลอดแสนกัปนะ เรียกว่าระดับเดียวกับ พระสาวกที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเอกทัตทีเดียวนะ พระสาวกอย่างพระมหากัสสปะนะหรือว่า พระอนุรุทธะต่างๆเนี่ยนะ ที่ท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นอัครเป็นสาวกผู้เลิศด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยล้วนบำเพ็ญบารมีมาตลอดแสนกัปทีเดียวนะ ท่านอนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีก็เช่นกัน บำเพ็ญมาตลอดแสนกัปแต่ท่านจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการฝึกปฏิบัติ ท่านจะยินดีในการให้ทานแบบนี้นะ เห็นในสมัยนั้นแล้วก็ปรารถนาที่จะเป็นผู้เลิศในการเป็นผู้ให้ทานนั่นเองนะ ก็จะมีวิถีมีเวแบบนี้สืบมานะ เพราะฉะนั้นพอท่านเกิดดวงตาเห็นธรรมเนี่ยนะ ท่านก็จะยิ่งในการสละออกทีเดียวนะ หลังจากบรรลุธรรมก็ หาที่ที่จะสร้างวัดเพื่อถวายแด่พระพุทธศาสนา นะมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานนะ ไปได้ที่ที่สมควรที่สุดเนี่ยนะ ยอมที่จะเอาเงินเนี่ยนะปูลาดไปบนแผ่นดินนะ ปูลาดไปเต็มแผ่นดินผืนนั้นเท่าไหร่นั่นแหละราคาค่าที่สูงมากทีเดียวนะ สละออกหมดเลยนะ แล้วก็สร้างพระมหาวิหารวัดพระเชตวันขึ้นมานะ ซึ่งเป็นวัดที่สำคัญในพระพุทธศาสนานะ เพราะว่าเป็นที่ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับจำพรรษาอยู่นานที่สุดละ19 พรรษานะ ตลอดการเดินงานทรงงาน 45 พรรษานะพระองค์จำพรรษาอยู่ที่วัดพระเชตวัน19 พรรษาทีเดียว เราช่วงที่ไม่ได้จำที่นี่แต่ส่วนใหญ่ก็จะกลับมาเพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆในพระพุทธศาสนาส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นที่วัดพระเชตวันมากทีเดียวนะนี่นะ ท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเป็นผู้ที่เลิศในด้านการถวายทานแบบนี้นะ เป็นผู้ที่มีศรัทธามั่นคงต่อพระรัตนตรัยนะ และท่านก็ ไม่ได้เฉพาะตัวท่านเท่านั้น นะครอบครัวของท่านเนี่ยภรรยา ก็บรรลุธรรมนะ ลูกสาวท่านมีลูกสาวอยู่ทั้ง3 คนด้วยกัน ก็ล้วนบรรลุธรรมทั้งหมดเลยนะ เกิดดวงตาเห็นธรรมทั้งหมดเลยนะ และแม้กระทั่ง ข้าทาสบริวารทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะ ท่านเป็นพ่อค้าใหญ่ท่านก็จะมีลูกน้องมากมีข้าทาสบริวารมากนะ ท่านก็ให้คนเหล่านั้นบริวารของท่านนะ ล้วนตั้งอยู่ในศีลในธรรมนะ ก็เรียกว่างดจากการเบียดเบียนนะ จะมาทำงานกับท่านได้นี่ต้องรักษาศีลห้าเป็นพื้นฐานเลยทีเดียวนะ แล้วก็ยิ่งกว่านั้นก็คือทุกวันพระเนี่ยท่านจะให้คนของท่านทั้งหมดเนี่ยนะ ตัวท่านเองครอบครัวของท่านแล้วก็บริวารของท่านทั้งหมด สมาทานศีลอุโบสถรักษาศีลแปดทุกวันพระเลยนะ ก็เรียกว่านะ เป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในธรรมนะแล้วก็ ปกครองข้าทาสบริวารของตนโดยธรรมทีเดียวนะ ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนั้นเนี่ย นอกจากจะมีลูกสาว3คนแล้วนะที่ล้วนบรรลุธรรมแล้วนะ แต่ท่านมีลูกชายอีกคนหนึ่งนะ ลูกชายของท่านชื่อว่ากาละเนี่ยกลับเป็นผู้ที่ไม่สนใจใฝ่ธรรม ทั้งที่แวดล้อมด้วยคนมีธรรมนะแต่ลูกชายคนเดียวแท้ๆเนี่ยกลับไม่สนใจใฝ่ธรรมเลยนะ ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยนะ เลี้ยงพระหมู่พระภิกษุนะวันละ 2,000 รูปในเรือนทุกๆวันนะก็เรียกว่ามีพระภิกษุมากทีเดียวนะ 2,000 รูปเนี่ยมาฉันในเรือนทุกๆวันเลยนะ แล้วท่านก็ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าวันละ2เวลาเวลาเช้ากับเวลาเย็นทุกๆวันเลย ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่วัดพระเชตวันนะ เวลาไปก็ไม่เคยมีมือเปล่าติดตัวเลยนะช่วงเช้าก็ต้องติดข้าวปลาอาหารไป ไปช่วงบ่ายก็ต้องติดน้ำปานะไปตลอดเวลานะยินดีในการให้ยินดีในการสละออกอย่างเดียว แต่ถึงอย่างนั้นนะลูกชายของท่านนะ ไม่สนใจเลย นะ เวลา จะให้ไปพบพระพุทธเจ้าก็ไม่เอาหนีนะ พระสงฆ์มาบ้านก็ไม่สนใจนะ ให้ฟังธรรมก็ไม่ฟังนะ ไม่อะไรทั้งนั้นเลยนะลูกชายคนเดียวเนี่ย เห็นมาเกิดขึ้นมาเนี่ยจะเป็นพี่น้องกันก็ดีอยู่ด้วยกันก็ดี นานาจิตตังนะไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันทีเดียวแต่ละคนนะ ท่านเศรษฐีก็เลยมีความรู้สึกว่าเนี่ยโอ้ลูกเรานี่ หลงผิดนะยังมีความมิจฉาทิฏฐิแบบนี้นี่นะ ถ้าตายเนี่ยก็ไม่พ้นตกนรกตกอเวจีมหานรกนั่นแหละนะ ด้วยความเป็นพ่อก็ต้องรักลูกนะ ธรรมดาพ่อก็อยากจะมอบสิ่งดีๆที่สุดให้ลูกนะ ให้ข้าวปลาอาหารให้เงินทองให้บ้านช่องดูแลทุกอย่างอย่างดีให้ความมั่นคงนะ แต่ท่านอนาถาท่านมีดวงตาเห็นธรรม ท่านรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นนะมันชั่วคราวนะ ลูกท่านนะ แต่ว่าหลังจากตายไปเนี่ยผลจากการกระทำแบบนี้ ต้องตกนรกหมกไหม้อยู่นานแสนนานนะท่านก็สงสารลูก มันไม่คุ้มกันเลย เลี้ยงลูกอย่างดีตอนเป็นฆราวาสเนี่ยนะ ให้รักสนุกใช้ชีวิตสบายไปวันๆเนี่ย แต่เมื่อตายจากโลกนี้ไปต้องตกสู่นรกเสวยความโหดร้ายทารุณอย่างยาวนาน มันไม่คุ้มกันเลย ทุกข์ใดๆในโลกที่ชาวโลกได้ประสบที่รู้จัก ว่าโหดร้ายทารุณว่าเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสเนี่ย มันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลยเมื่อเทียบกับความโหดร้ายทารุณในอบายภูมิ สาหัสสากรรจ์กว่ามาก แล้วกาลเวลาก็เสวยยาวนานกว่ามากนะ มนุษย์เนี่ยเต็มที่ก็100 ปีในยุคสมัยนี้นะ แต่100 ปีที่เราใช้ชีวิตรักสนุกรักสบาย มันเป็นเพียงไม่ถึงวันหนึ่งในนรกเลย นรกมันนานกว่านั้นมากนะ มันไม่คุ้มกันเลยนะ เพราะฉะนั้นท่านถึงกล่าวไว้ไงนะ ชีวิตมนุษย์ทั้งน้อยนักนะ พึงเร่งบำเพ็ญกุศลพึงบำเพ็ญประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ผู้เกิดแล้วจะไม่ตายนั้นไม่มีนะ ท่านเห็นลูกท่านก็สงสารลูกว่าถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิแบบนี้ต่อไป ก็ตกอบายอย่างแน่นอนการกระทำมันฟ้องนะ ก็พยายามขยันขยอให้ลูกเนี่ยนะไปฟังธรรมนะ ก็ไม่เอา ดื้อนะไม่เอานะ ยังหลงผิดอยู่นะยังรักสนุกรักสบายใช้ชีวิตทางโลกอยู่ ท่านเศรษฐีก็เลย คิดว่านะ ธรรมดาคนนี่นะ ผู้ไม่เอาเขาเอาเครื่องล่อด้วยทรัพย์แล้วจะไม่สนใจนั้นไม่มีนะ เอาเถอะนะเราจะล่อลูกเราด้วยทรัพย์ให้คลายจากทิฏฐิเหล่านี้เสียนะ ก็เลยเรียกลูกชายมานะ พ่อกาละนะ เจ้านะวันเนี้ยวันพระเจ้าจงไปวิหารนะ รักษาศีลอุโบสถฟังธรรมแล้วกลับมานะแต่เช้าเนี่ย พ่อจะให้เงินเจ้า100กหาปณะนะ ลูกชายพอบอกว่าจะให้เงินนี่หูผึ่งเลยทีนี้ อ๋อพ่อจะให้เหรออ้าวได้ตกลงอ้าวถูกความโลภล่อเขาแล้วนั่นเองนะ ลูกชายก็เลยนะไปวิหารวันนั้นวันพระนะ ก็สมาทานอุโบสถนะ แต่ไม่ฟังธรรมนะ ถึงเวลาพระให้ธรรมะก็หลบไปหาที่นอนอยู่ข้างนอกวิหารนะ ให้คืนนั้นล่วงไปนะ พอรุ่งเช้ากลับมานะ พ่อเห็นลูกชายเดินทางมาก็ดีใจว่าลูกวันนี้ลูกเราได้รักษาศีลอุโบสถได้ฟังธรรม ก็เรียกคนรับใช้ว่าเนี่ยนะรีบไปจัดข้าวปลาอาหาร จัดข้าวต้มให้ลูกชายของเราเนี่ยนะศีลแปดก็แปลว่าอดอาหารในเวลาวิกาลมาเนี่ยรีบจัดมาเร็วนะ พอลูกชายมาถึงเห็นหน้าพ่อเนี่ยนะ จะให้ทานข้าวทานปลาก่อนลูกบอก ไหนละเงินนะจะเอาเงินก่อน นะถ้ายังไม่ให้เงินเนี่ยยังไม่กินอ่ะนะ พ่อก็เลยจำใจนะก็ให้เงินไปนะเป็นค่าจ้างนะ ก็ถึงจะกินข้าวลงได้นะ วันต่อมานะในรอบต่อมาอุโบสถนะ ท่านเศรษฐีก็เรียกลูกชายมาอีกนะ บอกพ่อกาละนะ วันนี้นะ เจ้าไปฟังธรรมในวิหารเนี่ยนะ ต่อหน้าพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงจำธรรมบทหนึ่งมาให้ได้ ฟังธรรมแล้วจำธรรมบทหนึ่งมาให้ได้แล้วพ่อจะให้ 1,000 กหาปณะแก่เจ้า ลูกชายเป็นคนเรียนเก่งสมองดีโอ้ฟังบทเดียวเนี่ยได้อยู่แล้ว ได้เงินเห็นเห็นนะ ก็เลยไปพระวิหารนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบความเป็นไปนะ ในขณะที่พระองค์แสดงธรรมเนี่ยนะ ในกาละก็ ฟังธรรมนะ พระผู้มีพระภาคเจ้ากำหนดให้นะ กาละเนี่ยไม่สามารถจดจำบทธรรมได้ พอฟังแล้วก็จำไม่ได้ฟังแล้วก็จำไม่ได้จากที่ตัวเองเป็นคนสมองดีเรียนเก่งเนี่ยนะ แต่ด้วยอำนาจของพุทธานุภาพกำหนดบทจดจำบทธรรมไม่ได้ นะ ก็เลยพยายามตั้งใจมากนะตอนแรกยังไม่ตั้งใจอะไร ก็ฟังสบายๆเนี่ยเหมือนเราฟังหนังสือเรื่องราวต่างๆนั่นแหละ แต่พอให้มันจำไม่ได้ก็เลยพยายามตั้งใจ ทีนี้เริ่มมีความเคารพในธรรมแล้วด้วยความตั้งใจของตน ทีนี้ฟังไปฟังไปตื่นโพ่งเลยเกิดดวงตาเห็นธรรม บรรลุพระโสดาบันเลยด้วยการฟังธรรมโดยเคารพไง พอเกิดดวงตาเห็นธรรมได้ตื่นโพ่งแล้วทีนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้ว พอรุ่งเช้าต่อมานี่นะ กาละก็นะ ได้ติดตามพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมพระภิกษุสงฆ์เนี่ย พระองค์ก็เสด็จมายังเรือนของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีนะท่านอนาถก็นิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมพระภิกษุสงฆ์มาถวายทาน ลูกชายก็เดินตาม พระภิกษุสงฆ์ มาด้วยอาการสำรวมเลยตื่นโพ่งแล้วนี่รู้แล้วนี่นะ พอพ่อเห็นอย่างนั้นปลื้มใจละโอ้ลูกเรานี่นะมองกันออกนะกิริยามันเปลี่ยนไปเนี่ยนะ ลูกเราในวันนี้นี่ ปลื้มใจแล้วนะได้ดั่งใจแล้วทีนี้เนี่ยนะ พอนิมนต์พระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมพระภิกษุสงฆ์ประทับนั่งนะ ส่วน นะ ลูกชายก็นะ อยู่ท้ายนะคณะสงฆ์เนี่ยนะ ท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็ นะถวาย ภัตตาหารนะแด่พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานนะ จากนั้นเนี่ย ลูกแกเนี่ยนะ นึกละอายใจนะ ว่า เรามาด้วยค่าจ้างนี่นะขอ พ่ออย่าให้เงินต่อหน้าเราเลยนะ อายพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนะ ที่เพราะตัวเองตื่นโพลงแล้วไงดวงตาเห็นธรรมทีนี้นึกละอายใจแล้วว่าเราไปฟังธรรมเพราะค่าจ้างนั่นเอง ก็ไม่ปรารถนาที่จะให้พ่อนะมามอบค่าจ้างให้นะจากวันก่อนนี่ถ้าไม่ให้เงินนี่ไม่กินข้าวนะ ท่านเศรษฐีก็ใจดีนะวันนี้นี่นะ พอถวายภัตตาหารแล้วก็วางเงินกหาปณะเนี่ยพันกหาปณะค่าจ้างเนี่ย มอบให้ลูกชายเนี่ยลูกชายกานะเนี่ย กาละเนี่ย ลูกชายก็นั่งนิ่งเลย บอกว่า ไม่เอาไม่ปรารถนา ท่านเศรษฐีก็แกล้งแย่เอ้าทำไมล่ะเนี่ยค่าจ้างของลูกแกล้งพูดให้อายด้วยนะ พระสงฆ์อยู่กันเต็มเลยเนี่ยเอ้าก็นี่ไงค่าจ้างของลูกเนี่ยนะ เนี่ยพ่อเอามาให้แล้วเนี่ยพันกหาปณะค่าจ้างไปฟังธรรมเนี่ย ลูกไม่ปรารถนาแล้วนี่ พอเป็นพระโสดาบันนี่ตื่นโพลงแล้วเห็นคุณค่าของจริงแล้วนั่นเอง นะ ท่านก็เลยเลี้ยงพระสงฆ์เสร็จก็ได้ นะ กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าเนี่ยนะ วันเนี้ยนะ ข้าพระองค์เนี่ยปลื้มใจในกิริยาของลูกชายของตน พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสถามว่าอะไรหรือ มาอุบาสกนะ ท่านอนาถาก็เลยกราบทูลว่าเนี่ยนะ วันก่อนเนี่ยนะข้าพเจ้าจ้างลูกชาย100กหาปณะเพื่อไปรักษาอุโบสถเพื่อฟังธรรม พอเช้าแกกลับมาเนี่ยนะ ถ้ายังไม่ได้เงินก่อนเนี่ยไม่กินข้าวนะ ไปเพื่อค่าจ้างแท้ๆเลยนะ แต่กลับวันนี้กับกิริยาเปลี่ยนไปนะ แม้ข้าพระองค์มอบให้พันกหาปณะเนี่ย แต่ลูกก็ไม่ปรารถนาที่จะรับเงินเลยนะ ข้าพระองค์ปลื้มใจยิ่งนักนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าอย่างนั้นแหละอุบาสกนะ ธรรมดาผู้ที่เกิดดวงตาเห็นธรรมพระโสดาบันนะ เรียกว่ารู้สิ่งที่เป็นความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะ ความเป็นพระโสดาบันนั้นนะประเสริฐกว่าความเป็นพระเจ้าจักรพรรดินะ ประเสริฐกว่า การบังเกิดในสุคติภูมิเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมหรือความเป็นใหญ่ใดๆในวัฏสงสารนี้ทีเดียว เพราะว่าเนี่ย พระเจ้าจักรพรรดิคือผู้ที่มีอำนาจมากนะ สามารถครองได้ทั้งโลกใบนี้เลย ปกติพระราชาก็ปกครองประเทศเดียวแต่พระเจ้าจักรพรรดิจะเกิดด้วยบุญญาธิการ สามารถครองได้ทั้งโลกเลย เรียกว่า และก็มีรัตนเจ็ดประการนะ อยากได้อะไรย่อมได้เสวย อาณาจักรขนาดนั้นนะ พอตายก็อาจจะไปบังเกิดบนเทวโลกมีความสุขความสบายมากเสวยความสุขอันเป็นทิพย์นะ เทวดาก็มีความสุขมากพรหมโลกก็ยิ่งมีความปราณีตมากนะ หรือความเป็นใหญ่ใดๆในวัฏฏะสงสารนี้แต่ถึงกระนั้นนะสิ่งเหล่านี้ คติก็ยังไม่แน่นอน ยังไม่สามารถพ้นจากอบายภูมิได้ ยังไม่สามารถปิดอบายภูมิให้แก่ตนเองได้ ยังมีโอกาสตกต่ำจมสู่อบายภูมิ ต้องเสวยความโหดร้ายทารุณในอบายภูมิได้อีกมากทีเดียว แต่พระโสดาบัน ปิดอบายภูมิให้แก่ตนเองได้แล้ว เป็นผู้ไม่ตกต่ำอีกต่อไป เป็นผู้เที่ยงตรงต่อการหลุดพ้นคือพระนิพพาน อย่างช้าเกิดอีกไม่เกิน7ชาติก็จบกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นความเป็นพระโสดาบันเนี่ยนะประเสริฐกว่าสิ่งมีค่าใดๆในวัฏฏะสงสารนี้ทีเดียวนั่นเองเพราะว่านั่นเริ่มเข้าถึงภูมิอริยะแล้วนั่นเองนะ ในกาละเนี่ยเปลี่ยนกันวันต่อวันแบบนี้นะ ธรรมดาหมู่สัตว์ที่ยังไม่เกิดดวงตาเห็นธรรมเนี่ยก็จะหลงอยู่กับโลกของสมมุติมายาในวัฏฏะสงสาร เหมือนพวกเราที่เกิดขึ้นมาก็หลงกับการใช้ชีวิตอยู่ในโลกไปวันๆนะ รักสนุกรักสบายทุกคนก็ชอบความสุขความสบายนะ แต่ถ้าสิ่งเหล่านั้นมันได้มาด้วยการเบียดเบียนเนี่ยนะโทษก็ตามมามากนะ หลังจากเราต้องตายจากชาตินี้เนี่ยนะ ก็ต้องตกต่ำจมสู่อบายภูมิ เสวยความโหดร้ายอย่างยาวนานไอ้สิ่งใดๆในโลกเนี่ย มันไร้ค่าเลยนะ ต่อให้เรามีเงินมากเท่าไหร่นะเมื่อเราต้องตายจากโลกนี้ไปนะ บาทเดียวเราก็เอาติดตัวไปไม่ได้ ร่างกายที่เราหวงแหนก็ยังต้องทิ้งไว้ที่เชิงตะกอน พระโสดาบันเป็นผู้ที่เกิดดวงตาเห็นธรรมตื่นขึ้นมาแล้วเห็นตามความเป็นจริงแล้ว จึงไม่ได้ยึดถือสิ่งที่มันเป็นสิ่งมายาของโลกใบนี้ เงินมีก็ใช้ไปตามสมมุติของโลกแต่ว่าไม่ได้หลงยึด นะแต่เป็นผู้ที่เข้าถึงสิ่งที่มันเป็นอริยธรรมนั่นเอง ธรรมที่พ้นออกจากโลก เข้าใจวิธีที่จะพ้นออกมาจากโลกของสมมุติมายาได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเวลาตื่นพวกปุ๊บการมองโลกทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้วนะ ในกาละเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันไม่สำคัญหรอกว่าเรา จะเคยเกิดเป็นอะไรมาบ้าง หลายคนบางคนก็อยากรู้อดีตเอ๊ะฉันเคยเป็นนู่นเป็นนี่อะไรมาบ้างสารพัดสารเพ มันไม่สำคัญหรอกว่าเราเคยเกิดเป็นอะไรมาบ้าง เคยเกิดเป็นผู้ยิ่งใหญ่มาขนาดไหนเป็นพระราชาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ นะเป็นผู้มีอำนาจขนาดไหนหรือเราเคยเวียนเกิดเวียนตายในวัฏฏะสงสารมาขนาดไหน มันไม่สำคัญเลย เพราะว่าตราบใดที่เรายังเวียนอยู่เนี้ยมันคือเราติดอยู่ในโลกของสมมุติมายา มันสำคัญที่ว่าเมื่อไหร่ เราจะตื่นขึ้นมาต่างหาก เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง ก้าวเดินบนเส้นทางที่ถูกต้อง จนหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงได้ เพราะฉะนั้นก็จะได้นำพาท่านสาธุชนพุทธบริษัท ได้เรียนรู้ฝึกหัดการปฏิบัติธรรม กันตามสมควรแก่เวลา ก็เริ่มต้นด้วยการยืนก่อน